สบายดีพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง ได้สามร้อยผักพี่น้อง
เจ็ดสิบผักมันบ่แก่
มันบ่แก่ก็เลยบ่ได้ปิดตะกี้ว่าสามร้อยเจ็ดสิบเว้ากันเมื่อวานนี่ตัวเตรียมสิปิด
เออ
แล้วพอไปจีกเบิ่งแล้วมันบ่แก่พี่น้องก็เลย
เจ็ดสิบหมากมันบ่แก่
เหลือแต่สามร้อยผักพี่น้องปิดมื้อนี้
แค่แค่ อืม เด้ก็ไปกองไปกองกอง
รอลุ้นเด้อพี่น้องว่าสิเบิดหรือบ่ เพราะว่ารอบสุดท้ายของสาลีแก่พ่อใหญ่พามแล้ว
อืม
บัดก็ยังเหลืออีกสิบกว่าวันพุ่นแหละเนาะ
อืม
สิบกว่าวันก็บ่รู้ว่าสิปิดเท่าใด
อืม
ปิดจักหน่วย เหลือแต่ต้นมันก็สิตัดให้งัวกินม่วนนี่
อืม
งัวก็สิบ่หนีไปไส
บ่นี้ก็ยาขัดซ้ำนี่แหละ มื้ออื่นจะเอาให้มากินใหม่
มื้ออื่นจั่งสับให้มันอีกบ่
เออพอดีเลยสามร้อย
สามร้อยถ้วนเลยพี่น้อง
เออเจ็ดสิบบ่ได้ซ้ำมันยังอ่อน
มันยากมันนี่มันละหยามบ่ได้เนาะทำไมมันใส่มันก็หยามเนาะ
อืม อืม
ขณะแรกห้าจังหวัดเขาเจ้าอะนะ เขาเจ้าอัน
เขาเจ้าซื้อลำมันไปตัด
พัก เออ เขาเจ้าซื้อลำมันไปแล้วเขาเจ้าก็ไปผัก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 ใส่กระสอบเทให้กิน
อ่าบานนี้ก็สิได้หด
โหดโลด
อืม
ว่ายคือได้เงินแต่เช้าแท้
โอ้ยเขาซื้อน้ำมัน
งัวก็ดีพี่น้องเอ้ยได้กินนำ หมายคักแล้วแต่ม้อยแดงๆ มันบ่ทันสุกบ่ทันแก่
ไปใส่
กินไม่ได้กินไม่ได้
กินอีกสามมื้อ
สุดดีเจ็บท้องบ่
กินอีกสามมื้อมักกะลีอะ
สุดดีเจ็บท้องนั่น
งัว
บิดแล้วโลกนะบ่บิดแล้ว
อันนั้นนี่
เอ อ
แต่บ่ได้แต่ปลาลาย
บ่เฮ้ยหมดแดงนี่
แล้วแล้ว
แล้วได้สามร้อย
ได้สามร้อยพี่น้อง รอพังนำกันพี่น้องว่าจะหมดไหม
อายายจ้ะ
ผัวยายแปรเขามาแล้ว
เจ็บท้องมันกระเต้าดอก
เบิ่งอาทีเอาให้จักสูตรกิน
อันนั้นเด้มันเป็นกล่องนะย่ามันจะอันนั้นนี่
ตัดให้งัวนี่
มัน
ต้องบิดนะ
เออมันจะถือเนาะ
อืม
บ่เห็นบ่เองบิดเอากุ้ยกุ้ยตัวให้กินน่ะเนาะ
รุ่น จะเบิ่งดูป้า
อืม
อีพอเว้ากับมันตะกี้เห็นมันเป็นดอกให้หน่อยเฮ้ยเพิ่นน่ะบ่ได้กินดอกม่วนนี่เพิ่นน่ะบ่เป็นหมาบ่เป็นหมีอีกดอกเพิ่นว่า
เออ
บ่แล้วนั่นน่ะมันยังสั่นสักหลอกสักแหลกอยู่
เออ
เนาะ
เออก็เรื่องเริ่มใหญ่เลยเด้
เออน่ะนี่มันกำลังเริ่มใหญ่
พักมันสิใหญ่เลยได้นี่
เออผักมันสิงามแถมให้นี่มันสุ่มตลอดเด้ป้า
อืม
มันได้กินน้ำตลอดนี่แม่นี่
มันมันลงมานะ
อืมอืม ตัวน่ะบ่ได้ดอกมุนเลย
มึงดูน่ะพักบางใหญ่พวกนี่นะนะ
อืม
คือว่ามันบ่ใหญ่บ่มันยังสิใหญ่กว่านี้นี่นี่
หวยมันบ่ทันแก่เนาะป้า
อืม
นี่น่ะนี่คุลุคุโลดนี่ ได้กินเบิด
อืม
ผีม่วนนี่อีกป้าไอ้น่ะนี่ ม่วนกำลังใหญ่นี่
แล้วนี่พัน ม้วนในม้วนหนึ่งอีก
ม่วนหนึ่งอันนี้รอบที่สามสิได้ขาย
โอ้ ย
สิสิขายสามรอบหรือสี่รอบซาเบิ่งนี่
<coughs> จ้ะปลูกชัวถิ่มประพักใหญ่
บ่ได้กินบ่ได้กินเพิ่นว่ะ <coughs>
อ่า มาผักงามได้หั่นน่ะล่ะวะ นี่นะนี่มันสิใหญ่บ่ว่าแล้วนี่มันงามนี่นะ
อืม
ผักมันสิใหญ่กว่าชุ่มนี่อีก
ม่วนนี้ยังว่าฮักแหละบ่ล่ะพี่น้องเหลือแต่ต้นมันอันนี้ เดี๋ยวสิถาพันธุ์ให้งัวกินให้หลุมกะบางนั่นแหละพันต้นมันออกเบิดมันกะบางนั่นแหละจงไว้ให้งัวเนี่ยพี่น้อง
มียอม
มียอมให้กินของแซ่บเฮ้ย ของแซ่บต้องกินหลายมื้อ
ต้องกินน้อยบ่
เออ
กินน้อยหนึ่งมันก็แซ่บคือคนห้านี่แหละบ่
แม่นยอมกิน ยิกยอมกิน
ของตะของลาวจะว่าลายกว่าของพ่อใหญ่บ่จัก
ว้ายบ่เว้าแล้ว
เออเลี้ยวเบิ่งเลยจักได้
ผัดแท้มันก้านนะเจ้าสำแค้นอีกกี่เจ้าจากสำแค้นเฮาก็มีบ่ได้ว่าโพด
มันให้ยาว
อันหานะ
มีแต่ลำมุกๆใหญ่ๆหากบ่ได้หดน้ำสองสามมื้อแล้วเด้มันหดบ่ทั่วนี่
อ้าว
จุเพิ่นว่าสิไปซื้อจักรหั่นว่า
สิไปดูดบ่
สิสิไปแปลงบ่จักหรือจังใดหรือสิคันมันแปลงบ่ได้ก็ไปซื้อของยายแปรยายแปรเราสิซื้ออยู่ เราว่าไปเอาโลดพุ่นน่ะ
ซื้อจักนะ
มัน มันขาดน้ำหลายมื้อแล้วมันสิบ่ได้น้ำมันสิตายได้
ๆมันสีเหี่ยว
บ่บ่ตายมันก็ในมันสิบ่
เออ
ในมัน
งาม
มันกำลังใส่หมาค่ะนะมัน
บ่เต็ม
อ่า
กำลังกินน้ำ
อันนี้นายสมบูรณ์อยู่แล้วนะเฮ้ย
อ่า
สมบูรณ์ทั้งงามอีกพักมันน่ะ
เออ
มันขาดน้ำมันก็ในมันบ่อยากงามเลย
แม่นหั้นแหละ
มันบ่อยากหวานนะ
ไปแปลงหัวจักสวนได้ก็เลย
ของไม่เท่าแปรบ่ตัวนั้นน่ะ
ตัวใด
ของกระโพดคือน้ำกัน
นำกัน
เออ
เออนำกันนั่นน่ะก็ดี
อืม
น้ำกันเบิด
นำกันเข้ากันนำลำ
อืม
แล้วจังหวัด
ของบ่มีเนาะบ่มีทืนมีฮ้อนเฒ่าแปรก็ได้
เออ
เออ
เข้ากัน
เพราะว่าดูแลให้หาหลาน
เออ เออ เหือแห้งมันนั่นแหละ
เหือแห้งนั่นแหละอืม
เออ นับแต่ยายาสีดพุยปีจังน้ำข้าวเบิด
อืม
ตั้งแต่ความอยู่ความกินนะป้า
เออความอยู่ความกินนะเบิด
อืม
อัน
เบิดสิแน่
เงินกันว่าเพื่อนวันเอานำสั่งซื้อนั่นซื้อนี่ก็บ่เคยไหลเอาคืนนำจักเทื่อ
อืม กินไปแล้วเฮ็ดจั่งใด
เออ ซื้อนั่นมาให้เด้อซื้อนี่มาให้เด้อเฮาก็บ่เคยไปไล่จิกหลิกจกหลอกคันเฮาไปไล่เอาทั้งค่าน้ำเมือกน้ำมันจูบน้ำจูบหยังน่ะ
มันก็สิบ่มีหยังแหละ
ฮอดบ่เหลือเออ
อืม
เฮาบ่ได้ไล่ซะบ่ได้ไล่บ่ได้อิหยัง
ตัวเป็นก้อน
อืม
ไล่แต่ตัวเป็นก้อนแต่ว่ากำไรเฮาน่ะรอดพื้น สิบ่รอดพื้นได้ได้อันได้มา สามพัน เฮาก็แบ่งให้พ่อเฒ่าอันป้านำห้าร้อยแบ่งค่าใช้ยางพ่อใหญ่พายแบ่งให้อีซี
ซื้อบ่ได้
เออ
ได้แต่เพิ่นเนี่ยไปก่อน
ได้แต่เพิ่นนั่นแล้ว
ได้แต่จะแปรบ่
เออได้แต่เพิ่นสี่พันที่เหลือเฮาก็ไปแปลงจักจักจูบน้ำ
อืม
นั่นก็เบิดเฮาน่ะได้เท่าทุนซื้อในกับทุนซื้อยาฉีด
<coughs> เออมึงน่ะได้แต่ทึน
เออเพราะว่าที่เหลือกระจายค่าปุ๋ยเด้
<coughs> เรือ
<laughs>
เรืออันนั้นเท่าไรค่ะ ได้สี่พันนะ
เออกำไรน่ะเพิ่นน่ะ
อีชุยอีชุยนั่นได้สามเพิ่นได้สี่
เฮาน่ะเอาสามเพิ่นน่ะสี่เพิ่นน่ะเออ
อีชุยไปมาให้ปะตาป้าแน่หาดอก
มาเฮาน่ะมาให้พ่อตาป้าค่าค่าเอาน้ำแน่ค่าพ่อใหญ่พายก็แสนหาค่าสายยาง
อืม
บัดนี้แบ่งให้อีซีไปบุญอีก
อืม
ไว้ซีแป้นขวัดธงนำก็อยู่อยู่ภายน้ำเฮาเบิดนะ
อืม
เออบัดนี้เรือก็ไปแปลงจักร มันสิไปยั่งยังบัดนี้
เป็นหากระเตือหนึ่ง
แต่ว่า บ่ทันได้ดูดเอาไปดูดเพราะควันกุ้มๆตายกูจูดอีกแหละ
ได้เลย
เออ
ได้แหละบัด
ดูดก็เฮาบ่ได้ค่ะ
มันควรนี่ย่ามันบ่มีลิ้นมันใหม่
โอ้ยรีดจะเหลือคนแหละ
ลิ้นก็ซื้อออกไป
อ้าว
มันเป็นไป
ใส่
ช่าง
บ่
สามปุกเลย
เขาเจ้าบ่ได้สิจ้ะ
ฮะ
ช่างแค่บ่ได้เบิ่งว่าจ้ะ
จักบ่จัก
ใต้
ปักซะลี่นะ บ่แล้วในมือน่ะแซ่บอยู่บ่ <laughs> เอามาให้เมื่อคืนนี่ เขามาเฮ็ดเวียกให้ขุดคุม
มามา บอย
โอ้ขาวมันหักชัดอยากยิ่งกันเนาะ
เออมันอย่างนี้กัน
รดผักต่อพี่น้อง
ไม่ใช่ทงยางน่ะน่ะอย่างนี้
มันจะได้แจกในเรื่องมือ
คอกงัวก็สิเข้าหันพี่น้องบาดนี้
ก้นมันเต็มเนี่ย
ปิดแล้วแต่เช้าพี่น้องปกติสำนีลงปิด สองขาวลูกตั้งแต่ เด็กๆตื่นมาเพราะว่าขาวกระซุกบ่เลย หาคนก็บ่เห็นพออยู่สวนมักสลีเสียงซับอุบอับอุบอับอยู่ งัวก็อิ่มพี่น้องกิน ต้นมักสาลี พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้ลาสำนี้เนาะพี่น้องรอลุ้นว่าสิหมดบ่เนาะพี่น้องขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่อุดหนุนหมักโม่เออหมักโม่เออถ้าที่อุดหนุนทั้งหมักโม่แล้วก็หมักสลีพ่อใหญ่พามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเบิดแล้วตัวมันแก่นะพี่น้องเหลือแต่ตัวมันอ่อน อีกสิบกว่ามื้อพู้นแหละ เพื่อสิได้อัน เพื่อสิได้ปิดอีกก็อีกสิบกว่ามื้อพู้นแหละพี่น้องสิบกว่ามื้อปิดแล้วก็ต่อไปอีกก็อีกสิบกว่ามื้อ มักสลีมันบ่พร้อมกันป้าหมักม่วงก็เด้ เป็นถูต้นเลยพี่น้องแต่กี้มันบ่เป็นโอ้ยังต้นน่ะบ่เป็นน้ำหมู ผู้ต้นสุดท้ายผู้กายน่ะเป็นพี่น้องอันมะม่วงแอปเปิ้ลได้พี่น้องนี่ สิจับอยู่บ่เนาะ มันได้งามไปเด้อืม บัดมันเป็นสิได้ค้ำแล้วนี่ อยู่ปากงัวเด้อ มันสิกินได้นี่ อ้าวพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีจ้า